พยาบาลนี่เป็นเภสัชนี่เป็นลูกของพวกเธอถูกพระหาเรื่องพวกเธอจะมีความรู้สึกยังไง หลวงปู่ถือว่าเป็นญาติหมดในสามในโลกธาตุนี่พระพุทธเจ้าตรัสแล้วนี่ นั่นน่ะทั้งกายหยาบกายละเอียดทั้งสัตว์เดรัจฉาน สัตว์ที่ละเอียดที่มองไม่เห็นนู่น นั่นแหละมันตัวเล็กๆนั่น ก็ถือว่าเป็นญาติหมดนะ เราเป็นญาติกันหมดในสามในโลกธาตุ ไม่มีใครเลยที่ไม่เคยเป็นญาติกันใช่ไหมล่ะคำตรัสของพระเจ้าเป็นพระสัทธรรม เห็นพระเจ้าไปหาหมอไหมล่ะเขาไปนอนโรงพยาบาลไหมล่ะ งั้นหลวงปู่จึงตั้งสัตว์ตั้งแต่ก้าวแรกออกบรรพชาว่าเราจะไม่เข้าโรงพยาบาล นั่นแหละไปนอนรักษาตัว ผ่าตัดใส่สายยางอะไรยุ่งเหยิงห้ามเด็ดขาด ปล่อยไปตามสภาพตามธรรมชาติตามการนั้นอย่ามายุ่งกับหลวงปู่นะ ถ้าคิดว่าตัว มีลาภสักการะมากสร้างห้องไอ้พิเศษในโรงพยาบาล ความคิดนี้เป็นความคิดของพวกไอ้กุย เป็นความคิดของสัตว์เดรัจฉาน ไม่ต้องไปยุ่งและหลวงปู่ก็ไม่ยอมรับที่จะเข้าไปพักรักษาตัวอยู่ที่โรงพยาบาลด้วย นี่ความเมตตาไง ความเมตตาของพระไม่มีแล้วจะเอาความเมตตามาจากไหนล่ะหลวงปู่ก็จะถามนี่ จะบอกว่าเราประมาทจับจ้องบุคคลครูบาอาจารย์หรือจับจ้องครูบาตุติกาอีกด่าคนนั้นด่าคนนี้หลวงปู่ไม่ได้ด่าใครไงพูดให้ฟังเป็นธรรมนี่นะ นี่คือพระธรรมไงนี่ความเป็นจริงนี่ความยุติธรรมอ่ะ ต้องการความยุติธรรมนะ เขาทำงานแทบล้มประดาตาย เห็นไหมเลยช่วงโควิดนี่โอ้ยเราสงสารเขานั่นน่ะ ดูที่ใส่ใส่ชุดอะไรล่ะ ดูที่ทั้งวัน ปิดตาไอ้ปิดจมูกเหลือไว้แต่ตาเนี่ย พอได้มองเห็นนั่นเห็นนี่มือก็ใส่ไปหมดใส่เป็นชุดหมีชุดอะไรเลยนั่นเห็นไหมล่ะ แล้วเป็นไงล่ะพี่นาดูที่ โควิดเนี่ย อันนี้ทางกฎหมายก็เลยบีบบังคับนั่นแหละมีครั้งนั้นแหละที่เราไปไอ้สถานที่ที่ เขาอนุญาตได้เนี่ยเขาก็ไม่อนุญาตนะ จู่ๆก็เอาเชื้อโรคเข้าไปในกาย เห็นไหมล่ะ อย่างนี้ก็มีเลย แต่ก็ต้องทำตามโลกตามสงสารเขาถือว่าเป็นกรรมของเรานั่นแหละ นี่ก็ช่วงที่เราที่บอกว่าหนักๆนั่นจ้ากันเมื่อกี้นั่นที่บอกว่าเราเป็นกระดูกทับเส้นนั่น ที่ต้องเกือบเกือบต้องใช้รถเข็นไปบิณฑบาตนั่นนะ เขาก็เรื่องนี้แหละ อืมให้เราไปผ่าตัดเตรียมพร้อมไปหมดลูกศิษย์ลูกหาก็บอกว่าไม่ต้องห่วงหลวงปู่ข้ารักสมรักษาลูกหลานจะพากันออกกันเองก็ไม่ละ เม้นฟรีพ่อก็ไม่ไปละเพราะพ่อได้ตั้งสัตว์แล้วลูกนี่ให้เข้าใจด้วยนะ สัจจะเนี่ย ขอขอให้มันอยู่อย่างนี้ แม้ไม่ผ่าตัดก็ตายเท่ากับมันนั่นแหละไม่มีอะไรดีขึ้นมาหรอก เห็นไหมล่ะ ถ้ามันตายมันก็ตายตามนี่ตามคุณงามความดีที่เราสร้างนี่ แล้วไม่คิดที่จะไปยุ่งเหยิงวุ่นวายแบบนั้น พูดแล้วก็ต้องทำอ่ะ ถ้าพูดแล้วทำไม่ได้พูดหายมันเลย พูดทำไม นั่นเรื่องของเรื่องมัน ที่ลูกก็มาวันนั้นก็โอ้ยหลวงปู่หลวงปู่พวกลูกจะทำยังไงเนี่ยเขาจะเขาเขาจะมาฟ้องแล้วเขาจะ ไล่ออกจากโรงพยาบาลแล้วนะ จะให้พวกลูกพวกหลานทำยังไงวะแล้วก็มาให้มันฟ้องเลย หลวงปู่จะนำทีมลูกนี่แหละไปขอความยุติธรรม ลูกผิดเรื่องอะไรเป็นจิตของสงฆ์หรือไม่ มันเป็นหน้าที่ของสงฆ์เหรอ เขาเอายารักษามันก็บุญหัวแล้ว มันเป็นบ้าอะไรกันนักกันหนา เจ้าคณะใหญ่นั่นน่ะมียศถาบรรดาศักดิ์นั่นมีเส้นสายใหญ่นั่นน่ะ โอ้เส้นสายใหญ่ขนาดไหนล่ะ ฮะเส้นใหญ่สายใหญ่มันตายไม่เป็นยังไง บุก็จะถามเลยนั่นน่ะ มันจิตของสงฆ์หรือหน้าที่ของสงฆ์หรือลูก หน้าที่ของพระจิตของสงฆ์ก็คือทำอาสวะให้สิ้นละโลภโกรธหลงทิฏฐิมานะ นั่นนะ เมื่อต้องการเข้าไปช่วยเหลือทางสังคมเขาก็ให้มีความเมตตา ต้องรู้สิ่งไหนที่ควรสิ่งไหนที่ไม่ควร ไม่ใช่ว่าเป็นบ้ากันแบบนี้นะ อันนี้มันไม่ใช่บ้าธรรมดานะมันเกินบ้าแล้วเกินยารักษาแล้วนะ โอ้นี่เราได้ยินได้ฟังเราก็กระเทือนใจเรานะ นี่เราพอเราพูดก็ด่าเราอีก เมื่อเราไปยุ่งกับทางโลกเขาอีก เออว่าไปด่าคนนั้นคนนี้อีกเราไม่ได้ด่าใคร เราสงสารนั่นน่ะ สงสารอุบาสกอุบาสิกาผู้ไม่รู้เรื่องผู้ที่ทำงาน เขาต้องมีครอบครัวมีผัวมีลูก ดูที่ พิจารณาดูที่พวกเรานั่น ไม่ใช่ว่าเขา อยู่อย่างสบายนี่ นี่หาเงินเลี้ยงผัวหาเงินเลี้ยงลูกหาเงินเลี้ยงเมีย หาคนหาเงินไปอุดหนุนครอบครัวทั้งลูกทั้งผัวทั้งเมียเขา ได้พักแล้วทำอะไรอ่ะน้องก็จะถามไหมฮะ จิตของสงฆ์เหรอ จิตของพวกเธอเหรอ โอ้ดูแล้วมันก็น่าเกลียดนะมันไม่ใช่พระไม่ใช่สมณะ มันเป็นพวกเหลืองห่มสัตว์เดรัจฉานน่ะ ไม่พอใจใครก็กูกูเส้นใหญ่ เอามันออกกันหน่อยไอ้นั่นเอามันออกจากผู้ใหญ่บ้านเอามันออกจากกำนันเอามันออกจากข้าราชการ ดูดิ เส้นใหญ่กลุ่มนี้ก็ไม่มีอะไรนะ ทุกต้องเข้าใจด้วยนะ ไม่ได้มีความคิดดีความคิดที่แยกแยะเลยว่าสมควรหรือไม่สมควร เวลาพระรูปนี้สั่งก็ออกไปเลย โอ้ ดูสิ นรกกลุ่มไหนล่ะถ้าใครกราบใครไหว้พระกลุ่มนี้ดูแลพระกลุ่มนี้รักษามันก็จะแดงว่าตกนรกร่วมกันนั่นแหละ น่าเกลียดไหมล่ะ ไม่ใช่จิตของสงฆ์ เห็นลูกก็มานั้นเราขอโอกาสเราเราเราก็ น้ำตาซึมเลยกับลูกเรา เราก็ว่าเออเอานี่ถ้ามันเป็นเรื่องเป็นราวกันจริงๆเนี่ย มาพ่อจะพาไปขอความยุติธรรม ประกาศให้สังคมรู้รับรู้ว่า เหตุอย่างนี้เหตุอย่างนี้ เห็นไหมล่ะก็ไม่พอใจเนี่ย ไม่พอใจผู้ทำงานนี่ไม่พอใจ พวกหมอไม่พอใจพยาบาลเนี่ยไม่พอใจเภสัชนี่ก็หาเรื่องปุ๊บปั๊บไล่เขาออก นี่ฟ้องผอ.โรงพยาบาลว่ามันไม่ดีอย่างนั้นอย่างนี้เห็นไหมล่ะ ลูกพิจารณาแต่ตองดูที่ ลูกรับได้ไหมล่ะ นั่นเนี่ย ที่หลวงปู่ถามเมื่อกี้เนี่ย ผู้ที่ด่าหลวงปู่นะที่ด่าหลวงปู่นั่นน่ะ ว่าหลวงปู่นั่นน่ะไม่สมควรที่ไปด่าคนนั้นคนนี้น่ะถ้ากลุ่มนี้เป็นลูกของพวกเธอพวกเธอจะมีความรู้สึกไง เมื่อเห็นพระที่ไม่มีความเมตตาอย่างนี้ เมื่อเห็นพระที่บอกว่าเป็นพระเป็นสมณะ มันก็เปกกับผีตนหนึ่งมันก็สัตว์เดรัจฉานตนตัวหนึ่งนี่ พวกเราทนได้หรือเอาหลวงปู่ก็จะถาม พระต้องเป็นพระแท้เห็นไหมพระพุทธเจ้าเคยเข้าโรงพยาบาลไหมล่ะ คณะสงฆ์เคยเข้าโรงพยาบาลไหมล่ะ นั่นแหละส่วนมากก็มีสมอ มะขามป้อม รากไม้ พวกพวกนี้ ยาพิกัดนี่มีอะไรบ้างล่ะมีอุจจาระมีปัสสาวะของตัวเอง เพื่อรักษาโรค ในสมัยที่หมอชีวโกมารภัจอุบัติขึ้นมา ก็ก็เป็นผู้ดูแลคณะสงฆ์ ก็ไม่เห็นว่าคณะสงฆ์ไปโรงพยาบาล ไม่เห็นว่าพระพุทธเจ้าไปโรงพยาบาลอยู่วัดอยู่วัดแล้วหมอชีวโกมารภัจก็เข้าไปรักษา นั่นเป็นนั่นเป็นนี่เหมือนพระพุทธเจ้าช่วงที่พระเทวทัตกลิ้งศิลาที่จะให้ทับพระองค์นั่นแหละ แล้วก็อีกช่วงหนึ่งที่พระพุทธเจ้านั่นน่ะ ระบายไม่ได้อะ มันมีการขับถ่ายไม่ดี มันท้องอืดท้องอะไรนี่หมอชีวโกมารภัจก็เข้าไปดูแลอยู่ในวัดวาราม ก็ศึกษากันทุกคนนี่ใช่ไหมล่ะ นั่นแหละเห็นไหมล่ะแล้วเห็นพระพุทธเจ้าเนี่ย เวลาที่จะฉันยาเนี่ยฉันพัดทุกเวลาหรือไม่ แล้วพวกก็จะถามเลยนี่น่ะ นั่นเลยพวกเปรตนี่เป้ของพระเหลืองเนี่ย มันเป็นบ้าอะไรกันนักกันหนางั้นน่ะ นี่นี่ก็บอกว่าก็จะหาเรื่องเราอีกนั่นนี่นะ ซัดเราอีกนั่นน่ะด่าเราอีกนั่นน่ะ หาวิธีด่าเราอย่างเดียวเนี่ยเราไม่ว่าก็เชิญตามสบาย ใครจะว่าใครจะด่าเราเราพร้อมแล้วเนี่ย เรายอมรับทั้งหมดนั่นแหละนี่โลกธรรมแปด มันก็มีแค่สรรเสริญกับนินทาแค่นั้นแหละ มีสุขมีทุกข์แค่นั้นแหละ มีเสื่อมมีเจริญแค่นั้นแหละ มันก็มีแค่นั้นแหละไม่มีอะไรที่ว่าเกินนั้นหรอก นี่คือโลกธรรมแปดพระเจ้าให้สู้ ดูที่เขาด่าพระเจ้าดูสิแล้วด้านไหนล่ะ แค่นี้เล็กๆน้อยๆนี่ หลวงปู่ชอบความยุติธรรม ถึงแม้สร้างว่าความยุติธรรมไม่มีในโลกแต่โลกอยู่ตามกรรมแต่ก็ยังชอบความยุติธรรม ไม่อยากเห็น คนที่มียศถาบรรดาศักดิ์ ไปบีบบังคับ ผู้ที่ ตั้งใจทำงานตกทุกข์ได้ยากตกระกำลำบาก หลวงปู่ไม่อยากเห็นเลย ยิ่งไปพระด้วยนี่โอ้ยมันไม่ใช่กิจของสงฆ์นะลูกนะ นี่หลายคนแล้วนะที่มากราบเรานี่ พูดให้เราฟังนี่พวก มียศถาบรรดาศักดิ์แล้วก็ถูกเขาเอาออกไปนี่นะ แล้วก็ฟังโอ้อย่างนี้ก็มีเหรอมันเป็นพระหรือมันมันเป็นเปรตเป็นผีหรือว่ามันเป็นสัตว์เดรัจฉานเราเรียกว่าอย่างนี้ เราต้องเข้าใจด้วยนะ ความเมตตาของพระต้องมีมากมากเข้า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 ไปหมด ดูที่ลูกเขาที่ ดูบุรุษพยาบาลที่ดูนางพยาบาลที่เทพธิดาเทพบุตรชุดขาวที่ก็น่าสงสารเขาทั้งวี่ทั้งวัน อยู่อย่างนั้น ก็ยังแม่ละที่เราพาลูก พระไปรักษาตัวอยู่ที่ โรงพยาบาลศูนย์ขอนแก่นที่ถูกพวกเปรตพวกผีสัตว์น้ำกรดสัตว์พวกนี้ใส่จนตานี่เกือบบอดไปนั่นน่ะ เห็นไหมล่ะ เขาดูแล โอ้ยแทบที่จะบอกว่าไม่มีเวลาพักผ่อนคนก็เยอะๆเนาะ ไม่รู้จะไปจุดไหนไม่รู้จะไปจุดไหนดูที่เราไปนั่งดูโอ้น่าสงสาร เห็นไหมล่ะ เห็นพระก็กราบเขาก็ไหว้ไม่แต่ค่าห้องนี่ดูที่ค่าห้องพิเศษนี่เขาก็ยังรวบรวมปัจจัยกันเสียค่าห้องให้ดูที่เพราะว่าเป็นพระต่างประเทศนี่ ไม่ใช่พระประเทศเราเนี่ย ค่าอยู่ค่ายาอีกเขาก็รวบรวมเท่าที่เขาจะรวบรวมได้เพื่อที่จะได้ช่วยค่าอยู่ค่ายาเพราะใจเขาเป็นบุญเป็นกุศลน่ะนะ แล้วพวกเปรตพวกผีพวกโกนหัวนกของพระเหลืองไปว่าเขาทำไมอ่ะ มันเป็นกิจของพวกเราเหรอเป็นกิจของสงฆ์เหรอ ความเมตตาไม่มีเหรอแล้วบวชมาหามันเลย ลูกก็จะถามเลยนะ จะไปฟ้องร้องคนนั้นคนนี้ไม่พอไม่พึงพอใจก็จะไปด่าไปว่าเขาแล้วก็จะเอาเขาออกจากงานออกจากการโอ้ยมันน่าเกลียดที่สุดสัตว์เดรัจฉานมันยังไม่ทำ อันนี้มาเร็วกว่านั้น นั่นในเรื่องของเรื่องมัน อย่างที่พ่อพูดเมื่อกี้เนี่ยเอาด่าก็ด่าหลวงปู่นี่แหละ หลวงปู่ก็จะถามคืนว่าถ้าเกิดว่ากลุ่มนั้นเป็นลูกของพวกเธอพวกเธอจะมีความรู้สึกยังไง นั่นน่ะทำการทำงานเลี้ยงแม่เลี้ยงพ่อ เลี้ยงลูกเลี้ยงหลาน จู่ๆถูกไล่ออกโดยไม่มีความผิดเพราะความไม่พึงพอใจของพระเพียงรูปเดียว เส้นใหญ่แขก วี ไอ พี ได้สร้างห้องพิเศษหรือเครื่องซื้อเครื่องมือให้กับโรงพยาบาลเป็นแขก วี ไอ พี เวลาเจ็บไข้ได้ป่วยมีสิทธิสิทธิอาสิทธิเสรีภาพเต็มที่ จะทำอะไรก็เต็มที่ได้ เปรตผีมันคิดนั่น ทำไมจึงไม่ให้ด้วยความเมตตา ใช่ไหมล่ะเออเมื่อมี อุบาสกอุบาสิกาก็มาขอโอกาสอย่างนี้จะสร้างสร้างอันนี้เออแล้วก็สร้าง นั่นเป็น เปิดมุกปัดทานให้เขาพาเขาสร้างคุณงามความดีเขาเป็นเงินของลูกของหลานเขาเนี่ยไม่ใช่เงินของพวกเธอนี่พวกเธอจะมีเงินมีทองอะไร ฮะหาขอทานเขากินอยู่นี่ พูดนี่พูดจริงเนี่ยนะ มันก็เทือนใจเราไม่ใช่อะไรหรอก เห็นลูกเขาทำงานแทบล้มประดาตายแล้วไปว่าไปด่าเขานี่เนี่ย ดูแล้วมันน่าเกลียดนี่เราก็เลยบอกว่าเออเอาถ้ามันเกิดเรื่องจริงๆมาหาเรานะมาหาพ่อนี่พ่อจะขอความยุติธรรม พาไปขอความยุติธรรม